ขวาลำตัว
จุกจิก
หัก
แยบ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  ไอ้นพ แข้งขวา ขวางไว้ แข้งซ้ายเสียนพเก้าตามล็อก เสียผู้ใหญ่ศรีนพเก้านพเก้ามาเดินเข้าหาครับนพเก้า แข้งขวาครับผู้ใหญ่แข้งขวาขวาเอา จ่อมา ทิพ แข้งซ้าย
จับตาดูให้ดีครับท่านผู้ชม แดง ผู้ใหญ่ศรีกับมวยรุ่นพี่ คราวที่แล้วไม่ได้มาในติดรายการใหญ่กรุงเทพ ก็มีทางนพเก้าเนี่ยครับมาก่อนครับ เยียเขีย ว่าไฟที่เจอกับนายทองขาวกับพินุราชัน ก็ยังสงสัยอยู่ครับตอนที่นายทองขาวบอกไปไหนไปแล้วครับของเสียหนู ที่เมืองตาก เยีย แต่จะดูชื่อชั้นกระดูกมวยต้องดูรุ่นพี่ทางด้านฝ่ายแดง แต่จะดูความสดต้องดูรุ่นน้องเนี่ยครับนพเก้า เทพภาคิน ไม่กลัวเลยครับ ล่าง ขยับเอาทีบ คู่เอกนำรายการวันนี้ ทีบ แข้งซ้ายนพเก้า ดูการยืนมวยทั้งคู่นี่ต้องยอมรับว่าด้วยประสบการณ์แรก เชิงเอาทีบ ผู้ใหญ่ศรี เดินเข้ามานพเก้าซ้าย วันนี้ท่านที่ไม่ได้มาดูในสนามก็ต้องขอบคุณทางด้าน เนี่ยครับจักริด รายงานสดให้ทราบ โอ้โหคู่ตู่แตกวันนี้หลายคู่เลยครับ เนี่ยครับของดีอุตรดิตถ์มีของเด็ดๆดีๆให้ดู กับทีมงานของบุญธรรมออโต้เซอร์วิส ทีม ไม่มีอะไรเยอะครับคุมเรียมคุมทรง ตามเชิงครับ ออกตามเชิงก็ต้องมีปลาปลายครับเขี่ยล่างเขี่ยบน โอ้โหเป๋อบอกแขกขอเบิกค่าตัวก่อน เงินทุนจะได้หมุนเวียน ทีมผู้ใหญ่ศรี ดูด้วยตาเปล่านี่รุ่นน้องดูจะ บวบกว่านิดนึงครับ กระดูกมวยนะครับอย่างนี้ต้องดูที่กระดูกมวยของผู้ใหญ่ศรี จบยกที่หนึ่ง
กี้นึกว่าจะไม่ได้จ่าย โอ้โห ไฟไหม้ไปแล้ว ทิพ มาเดินเข้าหาครับนพเก้า แข้งขวาครับผู้ใหญ่ศรี ไม่ต้องใช้ชื่อเก่าครับผู้ใหญ่ศรีนี่คนจะรู้จักกันเยอะครับ มาเขี่ยจอมา แข้งขวานะผู้ใหญ่ศรี ขยับ เสียเบาหนักได้เน้นได้ครับ แข้งขวาขวาเอา จอมา เด็กแรงๆกันหลายคู่ครับก็เริ่มจะ เงียบจะเหงา เล่นกันประปรายครับ เจาะมาเคลียร์มา รุ่นพี่ครับผู้ใหญ่ศรีเสียบนพเก้า มาบ้านตากเรดิโอเดิมจอยเอาหมัดกับหมัด น็อกได้น็อก1,000ทิป แข้งซ้าย ขยับ ทิปแม่จ่าทูยังต่อยไม่โดนนะ ทิป แม่แกสงนี้ครับต่อยลำตัวแข้งขวาเอาหมัดกับแข้ง ทิป แข้งซ้ายนพเก้าปาดเท้าลื่นลื่นลื่น ดีครับไม่ซับ ขยับเข้าหาครับแข้งขวาเอาต่อยได้ต่อยไปครับ สับได้สับ แข้งซ้ายครับ นพเก้า คู่ต่อไปประตักศิรากับอีคิวซัง ทิป แข้งซ้าย แข้งซ้ายครับ มา กินเหลี่ยมกินทรง ว่าไป ต่อยซ้ายครับ ต่อยซ้ายเอา แข้งต่อยซ้ายเอา แม่โดนไม่โดนซ้ายผู้ใหญ่ศรี แม่หมัดเกี่ยวได้นพเก้า หมดยกที่สองครับ
ต่ออีก2ยก ผู้ใหญ่ศรี จะได้เป็นกำนันศรีหรือเปล่าครับผู้ใหญ่ศรี จิ้มขวานพเก้าเดินจับใน ล็อก มาดูการระบบ safety ของผู้ใหญ่ศรีเอาตี สวมแทง โอ้โหเข้าไปจับเหลี่ยมในแบบนี้ก็เนี่ยครับทางผู้ใหญ่ศรีอยู่แล้วครับเจม ขวาลำตัว แทงซ้ายนพเก้า ทหารกับ พ่อขุนผาเมือง ขวาลำตัว หักไม่ลงอีก มาเห็นได้ชัดครับ เห็นได้ชัดว่านพเก้านี่อ้าวโดนหมัดขวาก่อนอีก ไล่แขนในชิงชิงชิงตีบัง โอ้โหได้เก๋าเลยครับตีบังได้เก๋าอีก ไม่สนครับนพเก้าบอกไม่สน สดหมดเก๋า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  ซ้าย แข้งรวบใน เสียบนพเก้าถีบ แข้งซ้ายนพเก้า เดินเข้ามานพเก้า ซ้ายผู้ใหญ่ศรีหมัดซ้ายนพเก้าน็อกเป็นรางวัลให้แตกเป็นรางวัลให้ ถ้าเอาน็อกด้วยแตกด้วยสองเด้ง เบ็ด แข้ง โอ้โหเอาเหลี่ยมมาใช้กับผู้ใหญ่ศรีเอาเหลี่ยมมาใช้ เจ็บหมัดเคาะเจ็บไม่ถึงอีกโอ้โห มาเฉียวโกหูเลยครับหมัด นพเก้าผู้ใหญ่ศรีนพเก้าผู้ใหญ่นพเก้าครับเปิดเกมด้วยการออกซ้ายยาวๆผู้ใหญ่ศรีถีบ ถีบ ยึก จิ้มโอ้โหดูครับดูแกไปครับผู้ใหญ่ศรีดูแกไปเอาเสียบนพเก้า พี่รู้สองน้องรู้หนึ่งพี่รู้สองน้องรู้เดียวเสียบซ้าย ถีบ ยึก โอ้โหสับไม่ถึงอีกอุ้ย เดี๋ยวเถอะ ไอ้สิทธิ์รักมันมีตัวอย่างอยู่นะ เดียสิทธิ์รักเป็นตัวอย่างนะเดีย เสียบแทง เดิน ซ้ายพับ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 เอาขาขาขา เอาแล้วครับ น้องเดียน้องตูนไปสายเดียวกันครับ บุกจิกกับบ้านซ่านไปสายเดียวกัน แข้งพับอีก โอ้โหฉายาเตะขาพับ แยกแยก มาเครื่องร้อนครับชาติเอ็กเซลเครื่องร้อนแล้ว เดินนพเก้านพเก้า รวบรวบนพเก้ายึกยึกนพเก้า ไม่ถึงอีกหักทิ้ง หมดยก ปวด
มาชกดีครับกาชาติเอา ว่าไป จับได้ไม่ได้ตีแต่คนตังตี เอา ข้างล่างรอกันแล้วพี่ทำ เอาปล่อยเขาเอาเราดูข้างบน เป้าปัดมา แข้งขวาผู้ใหญ่ศรีเอาปัดมาโอ้แกชกยากกับจูจีจุกจิกยับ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  ตีนพเก้าแม่ของมานพเก้านพเก้าเอา แม่ถ้าตีได้กรรมการให้ตีครับตีซ้ายเอาตีซ้ายโต้ เร็ว สับขวาเอา แม่ชกในรายการใหญ่ครับกาชาติรออยู่แม่ชกอย่างนี้ขึ้นรายการรอได้เลยเสียเบา ตีนพเก้า แข้งซ้ายผู้ใหญ่ศรี ขยับสลับปัดมาแข้งขวาผู้ใหญ่ศรีไอ้นพเก้าหักมาหมุนมา เต็มลำตัวเร็ว ยกสี่3 นาทีเต็มเสียบซ้ายขวางซ้ายโต้ ขยับ สับซ้าย แข้งขวาครับผู้ใหญ่ศรี ไอ้นพเก้า ไอ้นพเก้า ไอ้นพเก้าเอา เร็ว โอ้โหเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน ยุบไม่ยุบหมดไม่หมดยุบไม่ยุบหมดไม่หมดสายมาปัดดึงออกมาไม่ลงด้วยเสียบซ้ายนพเก้าผู้ใหญ่ศรีนพเก้าหักออกมาเร็วอย่ายุบอย่าหมดนะให้ขวาผู้ใหญ่ศรีตามลำตัวนพเก้าตามลำตัวเฮ้ยเร็ว สับซ้าย โอ้โหเสียบซ้ายเสียบเอานพเก้านพเก้าเอา ผู้ใหญ่ศรีเอา แข้งขวา ขวางไว้ แข้งซ้ายเอานพเก้า โอ้โหสุดๆวันนี้ หนองกายไข่คุมารีจับได้ลูกวีตีเอา อุทามอเตอร์สวิตลูกพี่ครับ เร็ว สับซ้าย เสียบซ้ายเอา ขยับ แข้งขวาเสียบโต้จับล็อก เสียบผู้ใหญ่ศรีนพเก้านพเก้า ขยับ แข้งซ้าย หมดยกที่สี่ครับ
ศรีกับนพเก้า มา รวบเอา รวบเอาเฮ้ยปักปืนแทงมา เดิน แทงเสียบซ้ายยาวๆ โอ้โหแกเดินได้ใจจริงๆนะนพเก้าวันนี้แพ้ชนะไม่สนครับมาในขณะที่ผู้ใหญ่ศรี ใช้เหลี่ยมใช้ฝีมือ เชิกเชิก เดิน ขวาแข้ง ขวาที่คืนแข้งเอา โอ้โหสงครามบนเวทีเนี่ยยังปราบปลายครับ เยอะเยอะ เขี่ย ขวา ผู้ใหญ่ศรี ถีบ ซ้ายยาวๆขวาเอาแข้ง โอ้โหดูครับซ้ายขวา เยอะเยอะ ขวาแข้งออกเบิร์นแข้ง เขาดาวเลยครับ เขาดาวถอยหลังครับ9 8 7ว่าสุดท้ายครับ จบแล้วครับ รอ สงสัยจะโดนกันอีกมากพวกเราอะ รับหนึ่งรับสองรับสาม โอ้โหนพเก้าเทพภาคิน